ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรัตน์จงดาครับ
รางวัลผู้กำกับละครซีรีส์ยอดเยี่ยม ชาติชายเกตนัทเยาวลักษณ์เมฆกุลวิโรจน์จากเมืองลับแลช่องเวิร์คพอยท์ครับ
ยินดีด้วยมากๆครับ ทีมผู้กำกับที่ถ่ายทอดเรื่องราวเหนือจริงได้อย่างสมจริง การกำกับที่โดดเด่นทั้งทางด้านภาพ บรรยากาศ และอารมณ์ครับ ผสมผสานแฟนตาซีกับวัฒนธรรมไทยได้อย่างลงตัว เป็นผลงานที่แตกต่างและยกระดับวงการซีรีส์ไทยครับ ยินดีด้วยครับ ขอเชิญอาจารย์ได้มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรัตน์จงดาครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยกับ รางวัลนี้ฮะ
ขออนุญาตให้แม่เมืองกล่าว
เชิญแม่เมืองครับ
ค่ะก็ ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ รางวัลคมชัดลึกให้กับเมืองลับแลนะคะป๊อกเชื่อว่าทุกท่าน ถ้าที่ได้ชมนะคะจะเห็นว่า เมืองลับแลเนี่ยทุกคนตั้งใจทำงานกันอย่างมากทั้งทีมเขียนบททั้งทีมผู้กำกับ แล้วก็ขอบคุณมากที่ สนับสนุนนะคะแล้วก็เป็นแรงใจที่ดีกับพวกเราขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับและขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งครับรางวัลผู้กำกับละครซีรีส์ยอดเยี่ยมจากเมืองลับแลครับ ขอบคุณครับเรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยครับเดินทางกันต่อครับทุกท่านมาที่สา